มองแม่ทำไมหืม หนูจ้องมองแม่ทำไมคะ ฮะ จ้องมองแม่ทำไม อยากคุยอะไรกับแม่ แม่นั่งอยู่นะแม่นั่งดูโทรศัพท์อยู่นะเขาก็นั่งจ้องมองอยู่นะคะ จ้องมองแม่ใหญ่เลย จ้องนานเลยค่ะพอแม่ถามถึงหลบตาแม่ ฮะ จ้องทำไมจ้องทำไมคะ ใบบุญ ใบบุญเอ้ย พี่ครีมก็นอนอยู่ในห้องทั้งวันอะนะคะตลอดอะนะคะ แม่ถามว่า น้องนอนหลับอะมีกระตุกไหม พี่ครีมว่ามีแต่ว่าน้อยมากไม่เหมือนแต่ก่อนน้อยลงเยอะเลยนะคะพี่ครีมบอกแบบนั้น ขอให้หนูดีขึ้นนะลูกนะ ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ มาไหมมาออกมานี่มาออกมาเดินมามาออกมาหาแม่มา พูดได้ยินไหมเนี่ย พูดได้ยินไหมเนี่ย มาออกมาแล้ว มา มาแล้ว มา สำรวจออกมาแล้ว <laughs> เดินสำรวจ เดินสำรวจ เพื่อนคนแรกของเขานะคะนี่เขาหอมกันไปแล้วนะคะครั้งหนึ่ง หอม หอมกันแล้วนะคะครั้งหนึ่งนี่ครั้งที่สอง เพื่อนคนแรกของหนู ใช่ไหมลูกโอ้ยหอมหัวหอมหัว อืมชอบหอมหัวอ่ะลูก เหมือนเหมือนหอมแม่เลยนะคะก็จะหอมบนหัว เพื่อนคนแรกของหนู โอ้ยหอมใหญ่เลย <laughs> ลุงสมชายตกใจทำไมหอมเยอะจังเออลุงสมชายตกใจลูกอย่าหอมเยอะลูก อย่าหอมเยอะ โอ้ยอย่าอย่ามายุ่งกับหนูอย่ามายุ่งกับก้นหนู อย่ายุ่งกับก้นหนูนะ แม่ยังไม่มีเวลาตัดกระโปรงให้ใส่เลยลูกเออหนูจะนั่งอ่ะนั่งคุยกันนั่งคุยกัน แม่ยังไม่มีเวลาเย็บกระโปรงให้ใส่เลยลูกกันโป๊ อ่านั่งคุยกันนะคะอย่าขู่นะลูกสมชายทำใครไม่เป็น เพื่อนคนแรกของเขานะคะ เขาได้หอมกัน เขายังไม่กล้าเล่นกับใครเขากลัวนะคะ ก็มีแต่สมชายนี่แหละที่เขากล้าเล่นด้วย เดินไปโน่นแล้วนะคะ เดินดีขึ้นนะคะ เดินข้างล่างได้แม่คอยดูนะคะ ไม่ให้น้องกระโดด ต้องคอยดูนะคะ ห้ามนะลูก ห้ามโดดนะคะ ห้ามโดดนะคะ เดินเข้าใต้เตียงได้นะลูก <laughs> ไม่ได้เลยเชียวแหละ ไม่ได้เชียวละ ห้ามนะลูก ห้ามนะคะ ไปแล้ว เอ้า ไม่เข้าเหรอลูก ไม่เข้าบ้านเหรอคะ อ้าว แม่ต้องอุ้มขึ้นนะ แม่อุ้มขึ้น โดดเองไม่ได้นะคะ คุณหมอห้ามนะลูก คุณหมอห้ามกระโดดที่สูงนะ ต้องระมัดระวังให้มากๆเลยนะคะ เผลอไม่ได้ใช่แหละ เดินเก่งขึ้นนะคะ ส่วนขาเนี่ย ขาข้างเนี้ย คุณหมอเขาก็คอยระวังอยู่นะคะ ว่าไม่ให้ขาแบบลงมาทั้งหมดนะคะ ให้ให้ยืน ให้ยืนงอขึ้นแบบนั้นนะคะ ต้อง ต้องคอยระวัง ต้องดูด้วยนะคะ เพราะว่าหมอเขาก็เชื่อว่าน่าจะไม่ ไม่เป็นอย่างนั้นนะคะ ถ้าเป็นอย่างนั้นมันจะเป็นอันตราย ถ้า ถ้าขา ขาเนี้ยลงแบบนี้ทั้งหมดนะคะ มันจะเป็นอันตราย ตรงที่ว่าทำให้เท้าน้องเป็นแผลนะคะ แต่คุณหมอว่าเดี๋ยวน้องจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ จะยืน ยืนได้ปกตินะคะ จะยืนได้แบบนี้นะคะ งอขึ้นแบบนี้ ไม่ไปไหนนะ